สวัสดีครับมาพบกับบาสวันโบก ในช่วงเช้าๆของวันศุกร์ที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับวันนี้จะพามาดูต้นไม้ นะครับโตเร็ว อีกชนิดหนึ่งนะครับ นั่นก็คือต้น กระถินเทพานะครับกระถินเทพาเนี่ยผมเพาะไว้นะครับเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวขออนุญาตดึงออกมาดูสักต้นหน่อย นะครับ อ่าเนี่ยกระถินเทพานะครับกระถินเทพาเห็นไหมครับท่านผู้ชมสังเกตเห็นอะไรไหมครับ ต้น ทำไมเขาเรียกว่าต้นกระถินเทพาเพราะใบเขาเนี่ยครับจะคล้ายต้นกระถินเห็นไหมครับ ตอนเล็กๆนะครับ ตอนเล็กๆที่เขาโตนะครับ ตอนเล็กๆที่เขาโตใบจะคล้ายต้นกระถินนะครับต้นกระถิน กระถินที่เรากินนะครับที่กิน ยอดกินเม็ดนะครับกระถิน หลายคนไม่รู้จักต้นกระถินนี่ครับต้นกระถินเนี่ย ต้นกระถินจะมียอดนะครับต้นกระถิน นี่คือกระถิน กระถินริมรั้วนะครับที่เขาเราเรียกกระถินริมรั้ว แต่อันนี้กระถินเทพานะครับใบจะคล้ายๆกันนะครับใบ ตอนเขางอกใหม่ๆตอนเขางอก ช่วงแรกๆใบมันจะคล้ายต้นกระถิน พอผ่านไป สักระยะหนึ่งนะครับ เขาก็จะ มีใบเป็นเป็นแบนอย่างนี้นะครับ ใบออกจากเป็นแบน นะครับ นั่นก็คือ กิ่งของเขานะครับจะเป็นใบนี่ครับ นะครับ กิ่งของเขานั่นเองนะครับจะเป็นใบเห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ยกิ่ง กิ่งนี่ครับเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นใบแทนนะครับไม่ใช่กิ่งนะครับ ส่วนใบพวกนี้ ก็จะหลุดหายไปนะครับ เนี่ยใบพวกนี้ก็จะหลุดหายไปนี่ไม่ใช่ใบจริงของต้นกระถินเทพานะครับ นี่คือใบจริงก็คือลำต้นเนี่ยครับเป็นแบนเป็นกิ่งออกมายื่นออกมาเนี่ยครับเนี่ยเห็นไหมครับเริ่มเป็นใบเป็นแบนออกแล้วครับเนี่ยครับ เนี่ยครับเนี่ยตรงจุดนี้ก็จะหลุดหายไป นะครับ หลายคนไม่รู้อาจจะคิดว่าเออ มันเกิดมาครั้งแรกมันก็จะเป็นใบเป็นแบนอย่างนี้เลย นะครับไม่ใช่นะครับ ว่า เนี่ยครับถ้าเกิดมัน โตแล้วมันก็ใบมันก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ นะครับส่วนปลายยอดที่เป็นใบเล็กๆก็จะหายหลุดหายไปเห็นไหมครับ ตกไปหายหลุดหายไป เห็นไหมครับเห็นไหมครับ ใบกระถินเทพาเห็นไหมครับ เนี่ย เพราะนั้นบางคนไม่เข้าใจเห็นเคยเห็นแต่ต้นโตๆไม่เคยเห็นต้นเล็กๆอ่า อาจจะเข้าใจผิดแล้วนะครับถ้าเราไม่ศึกษาจริงๆเราอาจจะไม่รู้ว่าการเจริญเติบโตการงอกของเขาเป็นยังไง นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูต้นโตหน่อยนะครับจะได้เห็น ชัดๆอ่า อ่านี่ เห็นไหมครับ ส่วน ด้านข้างนี้ไม่ต้องดูนะครับนี่คือต้นยางนาผมเพาะไว้ นะครับ เห็นไหมครับ พอโตใบเขาก็จะเริ่มแบนออกอย่างเงี้ย พวกใบเล็กๆพวกนี้ก็หายไปหมดนะครับ ไม่เห็นนะครับ นะครับ เป็นต้นไม้ที่ เป็นไม้เป็นไม้พี่เลี้ยงได้เลยนะครับ พวกนี้ เอาไว้ปลูก เพราะว่ามันโตเร็ว และอีก เนื้อไม้ก็ใช้ประโยชน์ได้นะครับทำเฟอร์นิเจอร์ได้นะครับ เผาถ่านก็ได้นะครับ โอ้ไม่อยากจะพูดครับ ประโยชน์ของต้นไม้มีเยอะ ปลูกไว้นะครับ ดีทุกไม้นะครับ ไม่ต้องไประบุว่าไม้อะไรดีไม่ดีนะครับ ดีทุกไม้ ขอให้คุณมีปลูกก็แล้วกันนะครับ อืม อ่านี่ก็คือความรู้เล็กน้อยๆอยากฝากให้พวกเราได้รู้นะครับ เกี่ยวกับ ต้นกระถินเทพานะครับ ยังไงก็ ฝาก กด ติดตามช่องวันโบก Channel นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ และ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิป ครั้งต่อไป นะครับ แล้วมาพบกันใหม่กับ บาสวันโบก Channel หนึ่งสมองสองมือลงมือทำคือคำตอบครับผม